สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะจะมาเฮ็ดขนมน้ำยาขนมจีนนะคะน้ำยาป่าเนาะตัวนี้อยู่ต่างประเทศนะคะ ส่วนผสมส่วนประกอบมันก็จะบ่ครบเนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเฮ็ดตามมีตามเกิดนะคะฉบับ อยากกินเนาะฉบับออแอตัวนี้จะใส่เอ่อเป็นพริกแห้งนะคะพริกแห้งกระชาย ใบมะกรูดนะคะจะเป็นตากแห้งเนาะกับตะไคร้ตากแห้งแล้วก็หอมหอมแดงนะคะกระเทียมสองกีบแล้วก็ ต้นหอมก็เอามาจากสวนค่ะแล้วก็สะระแหน่ก็จากสวน ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเร่งรัดว่าจะเป็นแบบใดนะคะอ่านี่นะคะก็จะเป็นเครื่องที่ตำแล้วนะคะ ตำแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำเดือดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะใส่กระป๋องป๋องเดียวกินแค่เทื่อเดียวนะคะตัวนี้เฮ็ดแค่น้ำกินแค่เทื่อเดียวเนาะนิดเดียวค่ะ ตำตำพ่อ พ่อให้ อ่าปลากระป๋อง บ่ละเอียดคักนะคะเอาแบบมีเนื้อนิดนึงเนาะตามสะดวกค่ะใส่น้ำน้ำยาอ่าใส่ทูน่ากระป๋องก็ได้นะคะอยู่ต่างประเทศเนาะเราก็จะบ่มีปลากระป๋อง อยู่ห้างนะคะ มันก็เป็นบางพื้นที่เนาะค่ะบางพื้นที่ก็มีเนาะ โอเคค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คนๆก่อนเนาะค่ะพอให้เครื่อง เดือดนะคะ เครื่องละลายเครื่องเดือดไปกับน้ำแล้วนะคะกับตามด้วยปลากระป๋องเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกเทื่อหนึ่งก็เอาปลากระป๋องลงนะคะน้ำขนมจีนจังบ่คาวเนาะ สูตรแซ่บนะคะเป็นสูตรของพี่สาวบอกจากให้แซ่บต้องเอาขากลงสากลงเข้าไปในหม้อนะคะที่จริงมันก็เป็นแค่การล้างสากนั่นแหละค่ะ เดือดแล้วนะคะใส่ปลากระป๋องเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอเดือดแล้วก็ ปรุงเลยนะคะนะคะใส่เกลือเลยค่ะ สูตรนี้บ่ใส่ปลาร้านะคะเพราะว่าบ่ค่อย บ่ค่อยอยากกินเนาะใส่น้ำปลานะคะ ตามนี้ค่ะ รสชาติตามใจเลยเด้อค่ะ อันนี้สิใส่แค่สองอย่างนะคะชูรสบ่ใส่ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะก็บ่ค่อยกินชูรสเนาะ บ่บ่แม่นบ่แม่น อิหยังเด้อค่ะบ่ปกติก็บ่ค่อยกินอยู่แล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผักนิดหน่อยตามมีตามเกิด สวัสดีค่ะ